สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ พบกับ LGR Let's Get Rich Online นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกมบน Telegram กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนสำหรับเกม Defenderfury นะคะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมค่ายเดียวกับเกมของ KatKnight นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นเกมแรกนะที่เป็นแนว Turn Based RPG แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่ารูปแบบของการเล่นเนี่ยจะเป็นการจัดวางกองทัพเพื่อที่จะต่อสู้กับมอน หรือว่าจะเป็นการตี auto โดยการสุ่มตัว ก็ต้องลองติดตามดูนะคะว่า gameplay ของเขาจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ที่แน่ ๆ เลยนะคะสำหรับเกม KatKnight ที่ผ่านมาเนี่ยก็ Market Cap ของตัวเกมเนี่ยมากกว่า 22 ล้านเลยนะคะสำหรับการ list บน DEX ที่มันไม่ใช่ DEX ดังๆอะนะเพื่อนๆก็คือถือว่าเป็น Market Cap ที่ค่อนข้างใหญ่โตมหาศาลอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเกม KatKnight ที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนตัว Defenderfury เนี่ยเขาก็เข้าไปร่วมมือกับตัว KatKnight นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าเดียวกันไหมนะคะ แต่เท่าที่เราลองศึกษามาก็คือเหมือนเขาจะไปร่วมมือกันนะคะ แล้วก็จะเอาเหรียญ Fury เนี่ยไปเข้าไปเป็น economic ของเกม KatKnight ด้วยนะคะสำหรับการเอาไปอัปเกรดตัวแมวอะไรต่างๆ คือเขาจะเอาเหรียญ Fury เนี่ยเข้าไปอยู่ในเกม KatKnight ด้วยนั่นเองนะคะทำให้เจ้าตัวเหรียญเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ คือว่าถ้าสมมติเป็นเหรียญธรรมดาที่มันไม่ได้มีชื่อเสียงหรือว่ามีฐานผู้เล่นมาก่อนเนี่ย ตัวเหรียญนั้นนะคะมันจะตุยไวนะเพื่อน ซึ่งเราคิดว่าเขาก็เข้ามา collab กันได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับการเปิดเกมใหม่ และที่สำคัญสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อเหรียญ Presale นะคะสำหรับตัวเหรียญ Fury Presale เนี่ยเขาจะเปิดขายตั้งแต่วันที่ 17 เวลา 3 ทุ่มประเทศไทยนะคะ จนถึงวันที่ 19 เวลา 3 ทุ่มนั่นเองนะคะเพื่อนสำหรับคนที่อยากจะซื้อเหรียญ Presale นะคะ เพื่อนก็ล็อกอินกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ มันจะมีกระเป๋า TON Wallet ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนทำการ Connect TON Wallet นะ แล้วก็มันจะมีเลขกระเป๋าของเราขึ้นตรงนี้ ให้เพื่อนสังเกตให้ดีนะ แล้วก็เราสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะ สมมุติว่าเพื่อนจะซื้อแบบพันเหรียญหมื่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ยังไม่มีกราฟเหรียญโชว์นะ เพราะว่าเขายังไม่เปิดขายนั่นเองนะคะ จะเป็นการ presale ก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับเหรียญ Fury อย่างที่เราบอกเลยนะคะ ว่ามันจะใช้ เล่นเกม KatKnight ได้ด้วยนะ ดังนั้นก็ราคาเหรียญเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่ามันต้องใช้ถึง 2 เกม ไม่ว่าจะเป็นเกม KatKnight แล้วก็ตัว Defenderfury นะคะ ก็จะใช้ถึง 2 เกมเลยนะคะสำหรับเหรียญ Fury นะคะสำหรับใครที่จะโฮไว้ก็ลองมาพิจารณาดูนะคะว่าเพื่อนไหวที่เท่าไหร่นะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะทุกคลิปว่าการลงทุนมีความเสี่ยงให้เพื่อนยอมรับความเสี่ยงกันเอาเองนะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำในการลงทุนนะคะ เงินอยู่ที่กระเป๋าเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นพิจารณาด้วยตัวเองให้ดี ก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าสู่ระบบให้เพื่อนดูนะเผื่อคนไหนทำไม่เป็นนะ ก็แค่ connect ตรงนี้นะคะเพื่อนแล้วเพื่อนคนไหนนะใช้กระเป๋าอะไรก็เอามาสแกน QR code ได้เลยเนาะสำหรับเราเนี่ยใช้เป็นตัว Tonkeeper นะคะ เราก็จะกด Tonkeeper นะคะ แล้วก็เปิดในเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็ connect กระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการ Connect Wallet แล้วนะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถซื้อเหรียญ Fury ได้แล้วนั่นเองนะ ก็สำหรับคนที่จะซื้อบนตัว Telegram App ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งมันสามารถซื้อได้ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็ใน Telegram Bot นะคะ ถ้าตัว Telegram Bot เนี่ยเพื่อนๆก็กดลิงก์เข้ามานะคะ ตัวเกม แล้วก็จะมีให้เรา Connect Wallet นะคะ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่มีให้ Connect นะเพื่อน ให้เพื่อนๆ Connect Wallet ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ เราก็กรอกไปเลยนะคะ ว่าเราจะซื้อกี่เหรียญ สมมติว่าซื้อ1,000เหรียญ10,000เหรียญก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือเพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถหาค่าคอมมิชชั่นได้สำหรับคนที่เป็นสายเชิญเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมจะมีลิงก์ให้เรา Copy ลิงก์เนี่ยเอาไปแชร์ให้เพื่อนนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของกิจกรรม Leaderboard ของเขาด้วยนะ มูลค่าที่เขาแจกก็คือที่ 1 10 ทอนจนถึงที่4ถึง10เนี่ยก็ได้ 4 ทอนนะคะ ประมาณนี้อ่ะถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ยก็ลองมาดูได้นะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนแล้วก็การซื้อเหรียญบนเว็บไซต์ แล้วก็ซื้อเหรียญบน Telegram App นะคะ สามารถซื้อได้ทั้ง 2 เหรียญเลย ตอนที่เขาเปิดก็คือวันที่ 17 เวลา 3 ทุ่มถึงวันที่ 19 กุมภานี้นะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมตั้งนาฬิกาไว้ด้วยนะเพื่อน เอาละแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่เขามีนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมบนตัว Twitter นั่นเองนะคะสำหรับตัว Twitter เนี่ยก็มีกิจกรรมแจก Giveaway 1,000 ดอลนั่นเองนะคะ ก็มาเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ นี่จะหมดเขตก็คือวันที่ 19 กุมภาเหมือนกันนะหลังจากที่เขาปิดขาย Presale เนี่ยเขาก็จะปิดกิจกรรมนี้ทันทีนะ ดังนั้นเพื่อนก็ลองมาอ่านดูนะว่าจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่เยอะมากนะคะ ประมาณ 4 ขั้นตอนเอง ก็มาคอมเมนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ลองมาส่องตัว Twitter ของตัวเกมสักนิดนึงนะคะ คือเขาก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะว่าเป็น Official Project กับตัว Ton KatKnight Ecosystem นั่นเองนะ ซึ่งตัว KatKnight เนี่ยก็จะเป็นเหมือนผู้เข้าร่วม collab กับเขานั่นเองนะคะสำหรับ KatKnight ก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะคะเพื่อนอ่ะก็เป็นของแท้แน่นอนนะว่า support กับทีม KatKnight แต่ว่าเรื่องของตัวเกมก็ต้องรอดูกันอีกทีนะคะ ว่าเขาทำออกมาได้ดีแค่ไหน แล้วก็คนจะชอบเล่นกันเยอะไหมนะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะสำหรับการเปิดตัวเกมเต็มเนี่ย คือเขาก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่าจะเปิดวันที่เท่าไหร่ ตอนนี้มีแค่บอกว่า Pre-sale วันที่ 17 กุมภาถึง 19 กุมภานะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะสำหรับตัว Tokenomics ของเกมเนี่ย คือเขาก็จะบอกเลยนะว่าเกม reward เนี่ย 75%นะคะสำหรับ Presale เนี่ยแค่ 8%นะคะ Liquid ก็จะ 10 แล้วก็ Airdrop 2.5 การตลาด 2.5 แล้วก็ทีมอีก 2%นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่า Tokenomics ของตัวเกมเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นเกม reward 75%นะคะ ก็ถือว่า ไม่น้อยนะคะเพื่อนไม่น้อยนะ คือทีมได้แค่ 2%น่ะน้อยกว่า AirDrop กับการตลาดอีกนะเพื่อน ก็ถือว่าเป็น dev ที่เขาไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะ แต่เรื่องของการถอนคือเรื่องฟรีอะไรต่างๆเนี่ยคือมันมีอยู่แล้วแหละมีทุกเกมนะคะ เพราะว่า dev ก็นั่นแหละต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะคำนี้ผุดขึ้นมาบนหัวเฉย โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ลิงก์หน้าเว็บไซต์ก็สามารถ Copy ได้นะคะสำหรับใครที่ล็อกอินด้วยกระเป๋าแล้วเนี่ย ก็จะมีตัว invite เพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนก็ Copy ไปได้เลยนะ หลังจากที่เราลองนั่งวิเคราะห์ดูนะเพื่อนว่าแบบตัวเกมมันจะเป็นประมาณไหนนะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเราน่าจะเป็นการสุ่มทีม แล้วก็จัดทีมเพื่อที่จะตี monster นั่นเองเนาะ ถ้ามีใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะว่าแนวตัวเกมจะออกมาแบบไหนนะ ซึ่งมันก็เป็นเกมแนว Telegram นะเพื่อนๆ อย่าลืมว่าที่ผ่านๆมาก็คือจะเป็นแนวแบบที่เราคุ้นเคย แต่ว่าถ้าเขาทำออกมาได้ฉีก หรือว่ามีกิมมิคอะไรให้เราเล่น มันก็อาจจะสนุกมากขึ้นนะสำหรับเกมบน Telegram นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเกม Defenderfury นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันหลังเกมเปิดนะว่ารีวิวตัวเต็มเนี่ยเป็นยังไง ฝากเพื่อนไว้ด้วยนะคะสำหรับการ presale อย่าลืมนะ ถ้าใครจะเล่นก็รีบมาซื้อเหรียญไว้นะ ราคาอาจจะขึ้นนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย